ว่าพวกเขาอ่ะเขามีเวลาซ้อมกันแค่ครึ่งวัน และแต่ละคนคือคิวทองหมดเลย ผมรู้ว่า ผมก็เลยวางหมากไว้กับเพลงนี้ ว่าในระหว่างที่เราทำเนี่ยเราก็ไกด์เสียงเมโลดี้ไปว่าท่อนเนี้ยเราอยากให้ใครร้อง ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเขาจะร้องได้เหมือนกัน ก็คิดว่าไกด์ประมาณนี้แหละ ถ้าเผื่อเขาร้องไกด์ตามผมได้ เขาก็น่าจะเป็นคนที่ผมตั้งใจไว้ว่า น่าจะเป็นคนเนี้ย ผมเลยคิดว่าเขาทำได้เกินมาตรฐานอ่ะ
ทุเรียนครับอย่าไปเด็ดปีกอีกาเด็ดขนอีกาสิครับ เนี่ยเราเป็นคนอย่างเงี้ยทุเรียน เราเป็นอย่างเงี้ย เราซนน่ะ
อันธพาลดีกว่าทุเรียน
ครับผมคุณกันฮะ
ครับ
ฝากบอกคุณหนึ่งระวังนิดนึงเวลาคอมเมนต์อย่าเขย่าขา
ทำไมครับ
เหมือนแม่บ้านนั่งเย็บเสื้อโหลเลยครับ
มุมนี้ใช่เลยอ่ะ
มันจะหลับมันจะหลับ มันจะหลับ
ว่าคุณกระดิกเท้าเหมือนนั่งเย็บเสื้อโหลเลยอ่ะ
มันจะหลับไง
จริงจัง
ศึกแชมป์ชนแชมป์นะครับช่วงหน้าครับคู่แรกที่จะแข่งขันนะครับ